การทิ้งปัญหาไว้ข้างหลังแล้วหนีไปดื้อๆแบบนี้ ไม่สมกับเป็นลูกชายคนเดียวของพ่อเลยนะบุเรศ
มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับพ่อ ผมอธิบายทุกเรื่องได้ แต่ผมขอจัดการเรื่องสำคัญก่อน
จะมีเรื่องอะไรสำคัญกว่าวิกฤตของดีลักอีกเหรอบุเรศ
ไม่ครับ ผมไม่ใช่คนแบบนั้น
แล้วที่ทำอยู่ตอนนี้มันคืออะไร
คุณพ่อพร้อมจะเปิดใจรับฟังผมหรือเปล่าล่ะครับ
เปิดใจอะไร ถ้าหมายถึงให้พ่อฟังแกเพื่อยอมรับผู้หญิงไร้ค่าที่เป็นต้นเหตุของทุกเรื่องเนี่ยนะ ไม่มีวัน
พ่อ
คุณกลับไปเถอะค่ะ เราทุกคนต่างก็มีปัญหาที่ก่อไว้ ฉันเองก็เหมือนกัน
คุณจะกลับไปให้ลานามันคุกคามคุณอีกเหรอ
ฉันเป็นคนเริ่มเรื่องทุกอย่างเอง ฉันก็ต้องจบมันด้วยตัวเองค่ะ ฉันกราบขอโทษท่านอีกครั้งนะคะ ฉันเป็นคนผิดเองค่ะ คุณบุเรศไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย
บุเรศ
BUGABOOTV